โอเคครับผมก็ test GTA 5M นะครับ ตอนนี้ใช้การ์ดจอ GT 1030 นะครับ ก็เป็นตัวน้องสุดเลยแล้วกัน จะมี 1010 มาแต่ตัวนี้ก็ตัวน้องสุดเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ผมปรับเป็น Windows ไม่ได้นะ ก็เลยต้องปรับแบบเนี้ย Full Screen นะครับผมแต่ผมปรับเป็น 1600 คูณ 900 ก็จะเล่นลื่นแบบนี้เลยนะครับ FPS ก็อยู่ที่ 40 70 คนในเซิร์ฟตอนนี้ on ประมาณ 13 คนนะ แต่ว่ามันไม่ค่อยเกี่ยวนะครับผม ถ้าแบบคนเยอะไม่เยอะอยู่ที่ CPU นะครับผม CPU RAM SSD ก็มีผลนะครับ ส่วนการ์ดจอก็ มันก็ run ได้เท่านี้แหละครับผม ถ้า CPU แรงก็การ์ดจอก็เท่านี้ก็ได้เท่านี้นะครับผม แต่ถ้า CPU กากนี่ไม่ไหวนะครับ แต่นี้ก็โอเคนะครับผม ต่อให้ CPU แรงแค่ไหนก็ FPS ก็ประมาณนี้อยู่ดีนะครับ 30 เกือบ 40 นะตลอดเลย โอเค GT 1030 นะครับ ตัวนี้ประกันหมดวันที่ 16 เดือน 5 2024 ก็ใช้ยาวๆไปอีก 2 ปีกว่าเลยอะ่ะ เรียกได้ว่าแบบลื่นจริงๆนะครับ ราคาอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับ มีเก็บปลายทางด้วยนะ ร้านเรามีเก็บปลายทางด้วยครับ ก็ test สนุกอย่างนี้เลย ตัวที่เหมาะเอาไปใช้ก็มองเป็น i3 Gen 4 ก็ได้ถ้าแบบขั้นต่ำนะi3 Gen 4 แล้วก็i5 ก็ดีแต่แนะนำก็ขั้นต่ำก็ i3 Gen 4 นะครับ แต่ถ้าแบบแนะนำจริงๆก็i3 Gen เท่าไหร่ดีอ่ะ สัก i3 Gen 6 อ่ะกำลังดีนะครับ แต่แน่นอนว่าเราก็ไปใช้ได้หมดนะครับ GT 1030 นะ เกมทุกเกมก็ถือว่าถ้าเราปรับกากสุดทุกเกมมันก็เล่นได้ทุกเกมแต่อาจจะไม่ลื่น ไม่ 60 fps นะครับ แต่ว่าก็เล่นได้นะเกือบทุกเกมเลยนะครับ เกมแบบใน Garena เล่นได้หมดทุกเกมเลยนะ Steam ก็อย่าง GTA ก็ยังเล่นได้เลย FPS นี่ 30 กว่า 40 ตลอดเลยนะครับเนี่ย อุ้ยอุ้ยมีตกไป 32 นะครับ ตอนชนก็ปกตินะ มาเซิร์ฟนี้เพราะว่าเขาแจก R32 นะครับผม เซิร์ฟอื่นเขาแจกแบบรถธรรมดานะ อันนี้เขาแจก R32 เลยผมก็อยู่เซิร์ฟนี้แหละ ก็ตอนนี้ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ ขอดูของก่อน เพิ่งเข้ามาวันแรก ของยังไม่ค่อยมีอะไรนะ กาชายังเปิดไม่หมดเลยอ่ะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ละกัน ใครสนใจก็ติดต่อมาเลยนะครับ ก็เพจ Jado IT ก็ได้นะหรือว่าทักไลน์ทักเฟซมาส่วนตัวก็ได้ครับ ใครที่อยากได้การ์ดจอไว้เล่นเกมนะ ในงบกลางๆแล้วกัน โอเคครับ ขอบคุณครับ ชึบ